แต่ลูมองอินูอีเก่าซัวคัวซัวคัวอีตูปอปอป้าปออาปาปาจีดูป้าปออาปาปอเอเปปออีปีปออปอ ปออปูปออือปือปออาปาปาจิเชียป้าปอเอเปเปจิเชียเปปออปอปอจีเนียปอปออปอปอจิเชียปอปออปอปอจีก e ูปอ បអវពពជីមពបអអពេពេជីទពេបអយយជីញបពេបពេពេតិកូពីបអអាបាបាតិកូសាបងกด like กด share អួរកំឡុងចែកជូក5អូនចៅណៅ